เอาแล้วครับ แผล 2-1 มาแล้วครับ โอ้นะครับฟอร์ดเสียงกงครับฟอร์ดร้อยเอ็ดครับต่อ 2-1 ครับต่อหลิวตันครับคู่นี้ออปชั่นที่2นะครับฟอร์ดจิงกงได้เลยนะครับตอนนี้ 1-0 แล้วนะครับ1-0 ตัดมาหลิว โอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้เยาตาลกระทืบครับ0-1 ครับ ไปฟอร์ดลากเข้ามา เอ้าโห ลากเข้ามาขึ้นเตะไปเลยครับเจ้าฟอร์ดครับเอาเลยครับฟอร์ดต่อ 2-1 ครับต่อหลิวตานครับ เบิร์นสายปทุมรัฐครับ อ๋อ ฟอร์ดเสริมไม่ข้ามครับลูกนี้0-1 ครับ เจ้าฟอร์ดเปิดยกเข้ามา กระทืบโอ้ติดเน็ตครับโอ้ฟอร์ดร้อยเอ็ด เป็นแต้มแล้วครับ 1-1 แล้วครับตอนนี้ 1-1 ครับ เอ้าเจ้าฟอร์ดเร็วครับลากเข้ามา กระทืบโอ้โห ตรงนี้ ทำดีครับ1 เท่าครับฟอร์ดว่าไงฟอร์ดร้อยตัดมาเจ้าตาลเปิดเจ้าหลิวตามยกเจ้า โอ้โห ลูกออกครับ 2-1 ครับ หลิวตามยก หลิวยงก็ไปตัน หลิวตานครับกล้ามท้องเป็นมัดๆครับส่วนเกินไม่มีเลยครับไขมัน ตานทอบอ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ 1-2 ครับ ตัดโอ้ลูกนี้ฟอร์ดโอ้โห ยกเข้ามา ตีหัวหลิวย่ายครับลูกนี้เป็นแต้มหรือเปล่า ตันโอ้ โอ้ครับสกอร์ แต้มเท่าแล้วครับ 2 เท่าครับ ฟอร์ดตามเก็บได้ดีครับลากเข้ามา กระทืบโอ้โห กระทืบยัดช่องกลางเลยครับเจ้าฟอร์ดร้อยเอ็ดครับ2 เท่าครับ โอ้เจ้ายอดครับเจ้าฟอร์ดร้อยเอ็ดครับ2 เท่าครับ โอ้ไม่ข้ามอีกแล้วครับ2 เท่าครับตัดมาหลิวหนึ่ง หลิวยกเข้าไป โอ้โหเจ้าตาล <laughs> 2 เท่าครับตอนนี้ ตัดเข้าไปฟอร์ดเสียงโกงลากเข้ามาปาดแล้วรบโอ้ยเน็ตแทบขาดครับลูกนี้ <laughs> บ่ได้เตี้ยต้องรับแขกเตี้ย3-2ครับฟอร์ดลากเข้ามากระทืบโอ้ โอ้ยอฟอร์ดลูกกระทืบนี่ดีจริงๆครับ2-3ครับเจ้าฟอร์ด ตานเปิด หลิวตามยก ตานโอ้3 เท่าครับ เอาแล้วครับฟอร์ดร้อยตัดมาเจ้าตาลเปิดเจ้าหลิวโยกเจ้าตาล ว้าว เกือบติดเกี่ยวเจ้าฟอร์ดครับแต่เจ้าหลิวได้เตะได้ดีครับไม่ใช่ครับเจ้าตาลเตะได้ดีครับ แปรข้ามฟรีเลย <laughs> ไม่โดยักษ์ม้วนเลย <laughs> ลังกาหลังไปเลย3 เท่าฟอร์ด หยอดมาเอาแล้วครับเจ้าหลิวยกเข้าไปโอ้ ถ้ายกแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ แต่ก็ปิ้น ไม่ไหวฮะพอแล้ว3 เท่า เรียบร้อยครับดูการม้วน นี่ฟอร์ดร้อยเอ็ด ถ้าเตะเหมือนบอลน้อยครับลูกนี้ บิดเอวครับฟอร์ดร้อยเอ็ด3 เท่า ตัดมาเจ้าตาลเปิดเจ้าหลิวยกเจ้า โอ้ ยกตะกร้อดีจริงๆครับเจ้าหลิวลูกนี้ โอ้ตัวเตะนี่ยืนเตะยืนเตะแล้วครับถ้ายกแบบนี้3 เท่าครับ โอ้ลูกนี้โอ้ถ้าข้ามเป็นเรื่องแน่นอนครับลูกนี้3 เท่าครับ ตาลเปิด หลิวยก โอ้ยแต่กว่าคือบนยกจังเสียเซตว่าหนึ่งอ่ะ
ยกไปได้เลยเมื่อกี้
<laughs> 3 เท่าครับ ยกเข้ามาจะฟอร์ดโชว์เลยลูกนี้นี่ <laughs> นี่แหละครับลูกเตะครับถ้าเตะเหมือนบอลน้อยครับฟอร์ดร้อยเอ็ด3 เท่า ออกครับลูกนี้ ภรรยาก็ลุ้นอยู่ข้างหลังครับเจ้าฟอร์ด ลุ้นไม่ได้ครับเจ้าฟอร์ดนะครับต้องลุ้นแล้วแต่แหละครับ FC เจ้าฟอร์ดก็ต้องเชียร์กันไป FC หลิวตาลก็เชียร์กันไปนะครับ เอาเจ้าฟอร์ดก็กระดูกเบอร์ใหญ่ครับผ่านมาเยอะครับแถวร้อยเอ็ดนี่ไอ้โอ้4-3ครับ ลูกออกครับลูกนี้3-4ฟอร์ดตัดมาตาลเปิด หลิวยกโอ้โหยกตะกร้อครับ โอ้ตะกร้อรอดครับ อ้าวฟอร์ดแต้มเท่าแล้วครับ4-4แล้วครับตอนนี้ครับ โอ้หลิวตามยกเข้าไป อ๋อเป็นแต้มหรือเปล่าฟอร์ดร้อยเอ็ด เอ้า ว้านี่แหละครับถ้าฟอร์ดร้อยเอ็ดครับมาแล้วครับ 4 5 4-5ครับตอนนี้ครับ โอ้โห 4-5ครับหลิว ตัดไปหน้าขวาเจ้าฟอร์ดลากเข้ามานี่โอ้โห บอลน้อยครับลูกนี้ บอลฟอร์ดแล้วครับ ต้องว่าฟอร์ดร้อยเอ็ดแล้วครับตอนนี้ดูฟอร์ดร้อยเอ็ดเลยครับลังกาหน้าครับ เจ้าตัน ไม่ต้องรับแล้วครับ ฟิล์มไปบ่ครับแอดฟิล์มมาอยู่ครับเจ้าฟิล์มนะครับ ฟิล์มยังไม่ลงรายการนะครับน่าจะเป็น 3-2 แล้วครับ ต้องรอชมก่อนนะครับแฟนคลับ 4-5 ครับ เอาฟอร์ดลูกนี้ โอ้ <laughs> โอ้มงดีเหลือเกินครับฟอร์ดร้อยครับลูกนี้เขาเกมมากครับ 5-4 ตัดมาเอาแล้วครับเจ้าตาลเปิดเจ้าหลิวยกเจ้าตาล ยกห่างไปหน่อยครับลูกนี้เจ้าตาลเตะยากครับ เจ้าตาล โอ้ฟอร์ดร้อยได้แต้มครับ เดี๋ยวจะตามไป ติ7-4ครับ โอ้โห เอาแก้ไขดีแต่เจ้าฟอร์ดยังตามเกมพวกนี้ โอ้ 8-4ครับฟอร์ดร้อยเอ็ดตัดมาเจ้าตาลเปิดเจ้าหลิวยกเจ้าตาลโอ้ไม่ต้องรับแล้วครับลูกแบบนี้ครับถ้ายกแบบนี้เจ้าตาลเตะหายแน่นอนครับ ถ้าเอฟจอ 2-1 สีไปเตะอยู่ครับไม่ไหวครับแพ้โดพยักไปแล้วครับ 4-8ครับ ตัดมาฟอร์ดลากเข้ามากระทืบเอ้า นิดเดียวครับเจ้าตาล 8-4ครับ4ช่วงตัวเจ้าฟอร์ดตัดมาเจ้าตาลเปิดปิดเอาหลิวตามไปยกเอาหลิวแก้ไขไปเจ้าฟอร์ดตามเก็บมา ลากเข้ามา เอ้าโอ้ย9-4ตัดมาเจ้าตาลเปิดเจ้าหลิวยกเจ้าตาลแก้ไขเอ้าแก้ไขได้ดีครับลูกนี้ ซาซาซา เป็นตะกร้อใจเย็นจะดิ้น โอ้ขนาด1-1ผมยังแพ้โดพยักเลยครับ 2-1นี่ไม่ไหวครับ <laughs> ตายเลย4-9ปัดหน้าขวาเจ้าฟอร์ดเอ้า5-9แล้วครับไล่มาแล้วครับยื้อไว้แล้วครับตอนนี้นะครับ5-9ครับฟอร์ดเอ้า โอ้ดูดีครับลูกนี้เจ้าฟอร์ดทำดีครับกระทืบนี่ ทำได้ดี หลายช็อตมาแล้วครับ9-5ครับ หลิวโหขวา ยกเข้าไป ตาลโอ้ไม่ต้องรับแล้วครับลูกแบบนี้5-9ครับเจ้าหลิว ยิงโอ้โหยิงลูกนี้ฟอร์ดใช้หัวรับลากเข้ามา โอ้โห ฟอร์ด101ครับ 9-5ครับ โอ้โหหลิวหนึ่งหลิวยกเข้าไปเจ้าตาลลูกนี้เอ้า <laughs> ไม่ได้รับแล้วครับลูกแบบนี้5-9โอ้ลูกนี้ครับเจ้าฟอร์ดลากเข้ามา โอ้กระทืบหยอดครับฟอร์ดร้อยเอ็ด9-5จัดมาเจ้าตาลเปิดเจ้าหลิวยกลูกนี้คงไม่เหลือละครับเอ้า โอ้ เจ้าตาลเตะพลาดเองครับ10-5โอ้11-5แล้วครับตอนนี้11-5แล้วครับตอนนี้ยกมาเจ้าตาลเปิดแต่ยังบอกไม่ถูกนะครับสกอร์แต้มล็อกสกอร์แต้มล็อก สกอร์แต้มล็อก เตะหนักจริงๆครับลูกนี้เจ้าตาล5-11ตัดเข้ามาเอาแล้วเจ้าฟอร์ดเสียงกงเจ้าฟอร์ดร้อยเอ็ดเอา เป็นแต้มหรือเปล่าเกี่ยวง่ายเหลือเกินแต่ยกไม่เข้าโอ้ เอาแล้วครับเจ้าหลิวต้องขอโทษเจ้าตาลแล้วครับ11-5ครับ ตัดมา12-5แล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ครับ12-5ครับ5-12เอา6-12เอาแล้วครับจะฟอร์ดครับ12ไม่เกมก็มีนะฟอร์ด เคยฟอร์ดเคยทำมาแล้ว เขาเกมนะฟอร์ด12ในเกม <laughs> เอ้าอยู่ครับลูกนี้ โอ้โห มาแล้วครับ แจกกับนุ่ม12ไงวะเขาต้อเป็นบ้าน <laughs> 7-12ครับ โอ้หลิวตัดไปฟอร์ดว่าไงลากเข้ามา อ้าว8-12เป็นอะไรไปครับฟอร์ดช็อตไปหรือเปล่าครับ เคสูงยางมาแล้วครับ ความห้าวเข้าตาเก้สูงยางฟอร์ด เก้ได้2แต้ม ฮะ50ครั้งละ300ก็เตะครับ ให้เอาไปเลยครับ4แต้มครับ ใจดีอาจจะให้5แต้มครับถ้ามานะครับฟุกร้อยเอ็ดอาจจะให้ถึง5แต้มครับ ฟุกร้อยเอ็ดหาแพ้เดียวครับตอนนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ8-12ตัดไปฟอร์ด อาเข้ามา เอ้าโอ้โห คือ ฟอร์ดในค้างตัวแล้วก็12-8เอาแล้วครับเจ้าตาลเปิดเจ้าหลิวตามยกเจ้าอันโอ้
การแข่งขันฟอร์ดร้อยเอ็ดชนะหลิวตานไปด้วยสกอร์ 13-8 นะครับ
ฟอร์ดร้อยเอ็ดชนะหลิวตาลนะครับแพ้ 2-1 นะครับไปด้วยสกอร์
เตรียมกันไว้นะครับ
13-8 แต้มนะครับสุดมันนี้ครับคู่นี้